ถ้าจะพูดถึงเมืองที่หายสาบสูญนับพันปี และยังคงสภาพสมบูรณ์ทั้งผู้คนและเมือง เมืองนั้นคือเมืองปอมเปอี
ปอมเปอีคือเมืองที่หายสาบสูญจากประวัติศาสตร์นับพันปี ต่อมาได้มีการค้นพบจึงได้เป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยม
เมืองปอมเปอีก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ตั้งอยู่ใกล้เมืองเนเปิลทางตอนใต้ของประเทศอิตาลี ตอนนั้นชาวเมืองเป็นชนเผ่าเร่ร่อน จนกระทั่ง แปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ปอมเปอีจึงได้เป็นเมืองของอาณาจักรโรมัน และชาวเมืองปอมเปอีจึงได้รับการยอมรับเป็นพลเมืองของโรมันหลังจากนั้นไม่นาน ตัวเมืองปอมเปอีตั้งอยู่ริมอ่าวเนเปิลใกล้ภูเขาไฟวิสุเวียส มีการสร้างกำแพงล้อมรอบและวางผังเมืองอย่างดี เอกลักษณ์ของเมืองนี้ก็คือ ชาวโรมันที่มีฐานะร่ำรวย มักสร้างบ้านพักตากอากาศตามชายฝั่งทะเล และเชิงเขาวิสุเวียสเพื่อเข้ามาพักผ่อนในฤดูร้อน
จนทำให้เป็นเมืองตากอากาศยอดนิยมของโรมัน นอกจากนี้เมืองแห่งนี้ยังเป็นทำเลทอง ที่เอื้ออำนวยต่อการค้าและการเกษตร ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุจากลาวาภูเขาไฟ ทำให้ปลูกองุ่นและมะกอกได้ดี ทำให้ตอนนั้นเมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่รุ่งเรือง และมีประชากรมากถึง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คน
นอกจากความรุ่งเรืองแล้วในด้านความบันเทิงของปอมเปอีได้มีการสร้างอัฒจันทร์ขนาดใหญ่ที่มีความจุถึง สองหมื่น ที่นั่งไว้รับชมกาเลเตอร์ รวมถึงยังได้มีการสร้างโรงละครหลายแห่งไว้ในเมืองเพื่อเฉลิมฉลองต่างๆ หรือจัดการแสดงคอนเสิร์ตไว้อีกด้วย
จนในปีคริสตศักราช หกสิบสอง ได้มีการเตือนจากภูเขาไฟได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ทำให้บ้านเมืองเสียหายจำนวนมาก แต่ก็ไม่มีใครย้ายออกไป และก็ได้มีการซ่อมแซมและพัฒนาและกลับมาเจริญอีกครั้ง
จนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คริสต์ศักราช เจ็ดสิบเก้า เวลาบ่ายโมงครึ่ง ภูเขาไฟวิสุเวียสได้ระเบิดขึ้น ฝุ่นควัน หินลาวา และก๊าซพิษจำนวนมากถูกพ่นออกมา และเคราะห์ร้ายของเมืองปอมเปอี กระแสลมในวันนั้นได้พัดมาที่เมืองปอมเปอี ทำให้ท้องฟ้าในวันนั้นถูกปกคลุมด้วยฝุ่นควันจากภูเขาไฟ จนแสงอาทิตย์ไม่อาจส่องลอดออกมาได้ ทั่วทั้งเมืองตกอยู่ในความมืดคล้ายยามราตรี หลังจากนั้นไม่นานหินลาวาในฝุ่นควันก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนใหญ่ที่หนักขึ้น เริ่มร่วงลงมาสู่เมืองปอมเปอี ชาวเมืองบางคนรีบหนีอพยพ บางคนไปหลบในบ้านหรือในสถานที่ต่างๆ
ต่อมาไม่นานนัก ชาวปอมเปอีก็เริ่มหายใจไม่ออก เพราะก๊าซพิษที่ภูเขาไฟพ่นออกมาทำให้อากาศเป็นพิษ และผู้คนที่พยายามหนีส่วนใหญ่ก็เริ่มล้มตาย เพราะหินลาวาขนาดใหญ่ตกใส่หัว บ้างก็ล้มตายเพราะขาดอากาศหายใจ
ตกเย็นวันเดียวกันนั้นเอง ชาวปอมเปอีที่หลบภัยในบ้านก็เริ่มตาย เพราะหินลาวาทับถมกันหนา จนบ้านผุฝัง จนทำให้พวกเขาขาดอากาศหายใจ ยี่สิบห้า สิงหาคม คริสต์ศักราช เจ็ดสิบเก้า ช่วงเช้า ภูเขาไฟวิสุเวียสระเบิดแรงขึ้น ทำให้ท้องทะเลปั่นป่วนเพราะแรงสั่นสะเทือน ทำให้เกิดสึนามิ มันเข้าพัดผู้คน และบ้านพักตากอากาศริมทะเลหลายหลัง จึงทำให้มีผู้เสียชีวิตจากสึนามิเช่นกัน
ยี่สิบหก สิงหาคม คริสต์ศักราช เจ็ดสิบเก้า ภูเขาไฟเริ่มเบาลงและได้มีฝนตกบริเวณลาดเขาภูเขาไฟวิสุเวียสที่เต็มไปด้วยเถ้าถ่านหินลาวาที่ร้อนจัด
ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คริสต์ศักราช เจ็ดสิบเก้า น้ำฝนละลายผสมกับเถ้าถ่านลาวากลายเป็นโคลนเดือด ไหลทะลักลงมากลบเมืองปอมเปอีทั้งหมด ไม่นานหลังจากนั้นภูเขาไฟวิสุเวียสก็สงบลง โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ราย
โดยเรื่องราวที่บันทึกไว้ทั้งหมดเป็นการบันทึกของแซทิทัสเป็นภาษาลาติน ทำให้คนรุ่นหลังรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปหลายทศวรรษ ผู้คนก็ลืมว่ามีเมืองปอมเปอีอยู่ ต่อมาก็ได้มีการตั้งรกรากอยู่บนเมืองปอมเปอี และก็ได้มีการปลูกพืชผักมากมายเต็มไปหมด ส่วนเมืองปอมเปอีก็ถูกฝังอยู่อย่างนั้นประมาณ หนึ่งพัน ปี จนในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ได้มีนักสำรวจเข้าไปขุด และได้เจอกับเมืองปอมเปอีที่มีสภาพสมบูรณ์ เพราะเถ้าถ่านจากภูเขาไฟรักษาสภาพไว้
ต่อมาในปี หนึ่งแปดหกสาม ได้มีการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่โดย จีโอเซปเป้ ฟิออเรลลี ได้ค้นพบชิ้นส่วนของชาวปอมเปอีที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ระเบิดของภูเขาไฟ ซึ่งชิ้นส่วนดังกล่าวได้เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา จนเหลือแต่โพรงภายใต้ขี้เถ้าภูเขาไฟ ทางคณะสำรวจจึงเจาะรูเล็กๆ แล้วหยอดปูนปลาสเตอร์ลงไป เมื่อแห้งก็ได้ออกมาเป็นรูปร่างของมนุษย์ที่เสียชีวิตในอิริยาบถต่างๆ ทำให้รู้ว่าพวกเขากำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิต โดยบางคนอยู่ในท่าคล้ายกับกำลังสวดมนต์ เพื่อขอให้พระเจ้าคุ้มครองในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต
และด้วยความมหัศจรรย์ของเมืองปอมเปอีทำให้เมืองแห่งนี้ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก จากองค์กรยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สำหรับเรื่องราวของปอมเปอีก็จบลงนะครับ ถ้าผมเล่าผิดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ